28HB News เรามีข่าวใหญ่ระดับภูมิภาคมาเล่าให้ฟังครับ รัฐมนตรีกลาโหมไทย ยืนหนึ่งในเวทีอาเซียน พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทย เดินทางไปร่วมประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน หรือ ADMM ครั้งที่ 19 ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศ Malaysia ภายใต้ธีมสุดเท่ว่า ASEAN Unity for Security and Prosperity ความเป็นหนึ่งเดียวกันของอาเซียน เพื่อความมั่นคง และความรุ่งเรืองของภูมิภาค และแน่นอนครับ การประชุมครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะนอกจากจะมีรัฐมนตรีกลาโหมจาก 10 ชาติอาเซียน พร้อมด้วยติมอร์เลสเต ที่เพิ่งเข้าร่วมครอบครัวอาเซียนแล้ว ยังมีการพูดคุยกันถึงเรื่องใหญ่ระดับภูมิภาค ทั้งความมั่นคง การทหาร และภัยคุกคามใหม่ๆ ในโลกยุคดิจิทัลอีกด้วย เริ่มต้นด้วยความซาบซึ้ง รัฐมนตรีกลาโหม Malaysia ดาโตะสรี โมฮัมเหม็ด คาเลด นอดิน ได้กล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อการเสด็จสวรรคต ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นช่วงเวลาแห่งความอาลัยที่ทั่วทั้งอาเซียนร่วมถวายความเคารพแด่พระองค์ท่าน นอกจากนี้ยังได้แสดงความเสียใจต่อเหตุพายุไต้ฝุ่นที่ฟิลิปปินส์อีกด้วย แสดงให้เห็นถึงหัวใจแห่งอาเซียนเป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริงครับ จากนั้นบรรยากาศก็เข้าสู่โหมดเข้มข้น รัฐมนตรีกลาโหม Malaysia ได้กล่าวต้อนรับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์อย่างอบอุ่น พร้อมแสดงความยินดีที่ท่านเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมของไทยอย่างเป็นทางการ และย้ำว่า อาเซียนแม้จะหลากหลายทางวัฒนธรรม แต่เรายืนอยู่บนความเป็นเอกภาพ พร้อมพูดตรงไปตรงมาเกี่ยวกับปัญหาความท้าทายในภูมิภาค เช่น ชายแดนไทยกัมพูชา สถานการณ์ในเมียนมา และแน่นอนภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่กำลังเป็นของร้อนในยุคนี้ ฝั่งไทยของเราก็ไม่น้อยหน้า พลเอกณัฐพลได้กล่าวแนะนำตัวอย่างเป็นทางการในเวที ADMM ครั้งแรก พร้อมขอบคุณทุกประเทศสมาชิกที่แสดงความเสียใจและห่วงใยต่อประเทศไทย และที่สำคัญได้กล่าวแสดงความยินดีกับ Malaysia ที่เป็นเจ้าภาพจัดการประชุม ADMM และ ADMM Plus ได้อย่างยอดเยี่ยม ท่านยังเน้นย้ำถึงความร่วมมือที่มีอาเซียนเป็นศูนย์กลาง เพื่อสร้างสันติภาพ ความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองของประชาชนในภูมิภาคนี้ พร้อมประกาศชัดว่า ไทยพร้อมเดินหน้าร่วมมือกับทุกประเทศ เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนของอาเซียน และนี่คือไฮไลท์เด็ดของการประชุมครั้งนี้ครับคุณผู้ชม ที่ประชุม ADMM ได้รับรองเอกสารความร่วมมือริเริ่มใหม่ 8 ฉบับครับคุณ หนึ่งในนั้นคือเอกสารสุดสำคัญ แนวคิดว่าด้วยความมั่นคงปลอดภัย ของโครงสร้างพื้นฐานใต้ทะเลในอาเซียน หรือพูดง่ายๆ คือ การปกป้องสายเคเบิล สายส่งพลังงาน และระบบสื่อสารใต้ทะเล ที่เป็นหัวใจของยุคดิจิทัล โดยมีไทย บรูไน และสิงคโปร์ร่วมกันเสนอ พูดเลยว่านี่คืออีกก้าวสำคัญของไทยในเวทีภูมิภาคครับ นอกจากนั้นยังมีข่าวดีต่อเนื่อง ADMM อนุมัติให้มีการฝึกผสมทางทะเลระหว่างอาเซียนกับสาธารณรัฐเกาหลีในปี 2570 และยังอนุมัติการประชุมความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ระหว่างอาเซียนกับเกาหลีใต้ ซึ่งไทยของเราได้รับเกียรติเป็นประเทศผู้ประสานงานหลักระหว่างปี 2567 ถึง 2570 อีกด้วย ถือว่าไทยมีบทบาทเด่นจริงๆ ในยุทธศาสตร์ความมั่นคงระดับภูมิภาค บอกเลยครับคุณผู้ชม นี่คือเวทีที่สะท้อนพลังของอาเซียน ที่แม้จะหลากหลายทางวัฒนธรรม ภาษา ศาสนา แต่เรายังยืนหยัดร่วมกัน เพื่อเป้าหมายเดียวกัน ความมั่นคง ความสงบสุข และความรุ่งเรืองของประชาชนในภูมิภาคนี้ ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 28HB News ของเราด้วยนะครับ และตอนนี้คุณผู้ชมสามารถกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนช่องของเราได้แล้ว การสนับสนุนเล็กๆ ของคุณ คือพลังใหญ่ที่ทำให้เรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ 28HB News สวัสดีครับ